มาก่อนเวลาอยู่ สาม นาทีนะครับบนรถธรรมดา สองห้า เข้าสถานีบ้านโป่งแล้ว มีตู้บลลไปด้วยนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าห้า ต้นทางจากสถานี Thon Buri สุดปลายทางสถานี Lang Suan ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองตาคต สถานีโพธาราม สถานีเจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสี่
ได้ เก็บภาพสถานีนครปฐมตอนอดีตไว้บ้างปะ
ต้นทางจากสถานียะลาสุดปลายทางสถานี
เก็บมีอยู่อะ
น่าแจ๋วเลยอ่ะ
กลางกรุงเทพอภิวัฒน์
เขากล่าวไว้แล้วว่าเดี๋ยวเนี่ยที่มาเริ่มทำก็ตอนที่เขาเริ่มก่อนทำทางโค้งหน่อยอะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าไปหลายสถานีก็ทุบเขา
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยว
ก็ต้องถ่ายแบบ
เปลี่ยน
และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แรกๆนะเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยว
ใช่อะ
เอาของเก่ามาลงแล้วแบบเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยโหยังยังไม่เสร็จดีไง
โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่
ครับ
แต่ว่ายังไม่ได้ลงยังยังไม่ได้ปล่อย
ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่หนึ่ง
โอ้ปล่อยไว้แล้วครับก็คือถ่ายไปก็ลงไป
ซึ่งอยู่ด้านหน้าอาคารสถานีหลังใหม่ โปรดให้ท่านใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลัง
เดี๋ยวไว้เอามาดูเทียบกันได้ว่าของเก่ากับของใหม่
เพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่หนึ่ง สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารชั้นสามอัตราพิเศษราคา ยี่สิบ บาท และ สามสิบ บาท ให้ท่านรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ต้นทางจากสถานียะลาสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่ง